สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ชมผู้ติดตามช่อง Kamulet Channel ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามารับชมรุ่นปลดหนี้นะครับ เป็นปลดหนี้รุ่นแรกจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ วัดไร่แตงทองนะครับสำหรับองค์ที่ท่านกำลังรับชมในคลิปนะครับ เป็นเนื้อทองแดง เรื่องราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับ จะไปทางบวกหรือจะไปทางลบก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั้นๆเป็นสำคัญนะครับอ่ะสำหรับวิธีการดูนะครับ ก็จะแนะนำเหมือนทุกคลิปนะครับ ก็คือพยายามจดจำลักษณะรูปแบบรวมๆมองเข้าไป มองจากโครงสร้างสูงๆจากตึกชั้นที่สามที่สี่ที่ห้ามองลงไปณบริเวณพื้นลานจอดรถนะครับอย่าเพิ่งพยายามไปมองที่ลานจอดรถเลยอย่าเพิ่งพยายามไปส่องตำหนิรายละเอียดนะครับ พยายามมองโครงสร้างรวมๆให้เข้าใจก่อนนะครับ
Okay.
หลักๆอ่ะผมจะเน้นไปที่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าไหนๆก็ด้านหน้ามาแล้วนะครับก็รับชมด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้รับชมตรงบริเวณสังกัจจายก่อนนะครับ รุ่นนี้ด้านหน้าถอดดีนะ แต่ถ้าด้านหลังก็สามารถแยกได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับเรารับชมตรงบริเวณด้านหน้าองค์สังกัจจายก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าองค์สังกัจจายนะ ปากพระสังกัจจายจะมีลักษณะเหมือนปากเป็ดบวมๆนะครับ หรือปากเฮ่อๆหน่อย แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ นี่นี่นี่จำใบหน้าองค์สังกัจจายให้แม่นยำนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ดูความคมชัดแค่นั้นเองนะครับอ่ะจุดที่สองนะครับ ก็รับชมตรงบริเวณบ่าทั้งสี่มุมนะครับ แต่ผมจะให้รับชมตรงมุมบนก็พอนะเอากดบวกเนี่ยนี่บริเวณบ่านะครับนี่บ่าบนแล้วก็บ่าล่างนะครับนี่ส่วนบ่าล่างผมไม่ได้ถ่ายแยกนะ ผมจะถ่ายจะมีลักษณะเหมือนกับบ่าบนแหละนะครับ แต่จะให้รับชมเฉพาะบ่าบ่าเหรียญด้านบนทั้งสองด้านนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆรอยปีหรือรอยพับจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นบ่าบริเวณด้านด้านซ้ายของเหรียญหรือบริเวณด้านขวามือเราคือตรงนี้นะครับคือตรงนี้กดย้อนกลับก่อนนี่คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ คือตรงนี้อ่าตรงนี้เห็นไหมลักษณะเขาจะเหมือนด้านหลังโลหะปิ้นหรือพับขึ้นมาด้านหน้านะครับ มองจากมุมมองสายตา หรือจะมองเป็นรอยปริก็ได้นะครับ จะมีทั้งบ่าบนและบ่าล่างนะครับอ่ะจุดที่สามก็รับชมตรงบริเวณโค้ดนะเดี๋ยวผมจะไปเน้นที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้โค้ดตรงนี้เป็นโค้ดยาวนะครับโค้ดยาวนี่โค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้นะครับนี่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ พยายามจดจำโค้ดนะครับ ก็คือจะจดจำได้เราก็ต้องมีเหรียญแท้หรือเหรียญจริงเอาไว้ศึกษานะครับ ดูไม่ยากนะครับโค้ดเก๊ณปัจจุบันเนี่ยที่มีมาออกมางานหลายๆตัวนะยังทำได้ไม่เหมือนครับ ไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วยนะครับ อย่าพยายามให้ของเก๊มันดูตาแล้วกันนะครับอาถัดไปมารับชมตรงบริเวณด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ตรงนี้ผมจะเน้นนะครับ พยายามมองโครงสร้างรวมๆเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งไปจดจ่อที่ตรงใดตรงหนึ่ง พยายามจำรูปแบบนี้ให้ได้นะครับนะดูขาทั้งสี่ด้านจะต้องเป็นหยักคมแบบนี้นะครับ นี่ดูหลักๆเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ ขาจะต้องเป็นหยักคมแบบนี้ส่วนใหญ่ตัวเก๊มันจะพับไปเลยนะครับมันคืออะไรรู้ไหมมันคือลักษณะรูปแบบของตัวตัดเครื่องตัดนะครับเวลาตัดเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงเนี้ยซึ่งจะตัดเป็นหมื่นสองสามหมื่นเหรียญก็จะเป็นรูปทรงเนี้ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับซึ่งพระเก๊อย่างที่ผมบอกนะครับขาเนี้ยมันจะพับนะบางงาน งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะ ดูเสียทรงรูปร่างแบบนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นลักษณะรูปแบบของตัวตัดที่ไม่เหมือนกันดูขาทั้งสี่ด้านสี่มุมนี่ให้มีรอยหยักแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเน้นไปทีละจุดนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้รับชมตรงขาก่อนละกันนะครับ นี่เขาจะเป็นหยักขารูปโค้งเป็นหยักขาพญาเต่าเรือนเห็นไหมดูง่ายๆให้มีหยักขาแบบนี้ก่อนนะครับนี่แล้วก็ดูเพิ่มเติมคือให้รับชมบริเวณตรงขอบเหรียญเขาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเป็นเส้นขีดๆแบบนี้นะครับนะทั้งรอบขอบเหรียญเลยนะครับทั้งรอบขอบเหรียญเลยแบบนี้นะครับผมสันนิษฐานเอาหนึ่งก็เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นั่นแหละนะครับเส้นขีดๆเนี้ยคือจะอยู่ในบล็อกแม่พิมพ์เลยหรือสองเป็นกรณีที่เกิดจากลักษณะการรีดแผ่นโลหะแต่ว่ากรณีที่สองผมว่ามองเป็นไปได้ยากครับเพราะเวลาปั๊มไปโลหะความร้อนมันก็จะเบียดใช่ไหมปั๊มไปมันเกิดความร้อนเนี่ยมันก็จะตึงไปหมดเลยนะครับแต่ถ้ามันเกิดเส้นแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เลยนะครับซึ่งมีเหมือนกันทั้งทุกเหรียญในเหรียญแท้นะครับตามขอบเหรียญแบบนี้นะครับนี่ขาล่างอ่านี่ตรงนี้เห็นไหม เขาจะเป็นหยักขาเป็นรูปทรงหยักขาเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงขอบ เรนขอบก็จะมีเส้นขีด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 แบบนี้ นะครับนี่นี่ดูง่ายๆอาจจะมาขาล่างนะครับ ขาล่างตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่าโอเคเห็นไหมเขาจะเป็นหยักขานี่แล้วก็มีเส้นขีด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 แบบนี้เนี่ยนะครับ นี่แล้วก็อีกขาข้างมีปะไม่มีแล้วนะครับผมถัดไปนะครับให้ดูตรงบริเวณรูเจาะหูเหรียญนะครับเขาจะมีลักษณะ ปลิ้นเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ไม่ปลิ้นเลยนะครับเกิดจากแรงกระแทกของตัวตัดนะครับ แต่จะไม่ไม่ปลิ้นออกมาเยอะนะครับปลิ้นออกมานิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมรูเจาะเขาจะแบบเรียบร้อยนะครับจะไม่แบบปลิ้นมาเป็นเป็นเศษโลหะเยอะๆหรือรูดุ้งอุ้งๆนะครับสำหรับนี้หู ปลิ้นรูเจาะด้านหลังเขาจะเรียบร้อยนะครับก็ถ้าท่านใดอยากแคปก็ลองแคปไปรับชมซูมย่อขยายเอาเองแล้วกันนะครับนะ รับชมตรงบริเวณตรงหางนี่นะครับตรงนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นรอยจิกอยู่สองจุดนะครับมันจะมีลักษณะเขาเปรียบเปยนะว่าเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว F นะครับ F นี่ ก็ลองจินตนาการตามเอาเองแล้วกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปแบบชัดๆแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีร่องจิกนี่คมๆชัดๆอยู่สองร่องตรงนี้ เป็นร่องจิกถ้ามองไกลๆจะมีลักษณะคล้ายๆพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว F นะครับตัว F อ่าฟินแลนด์นะครับ F ฟินแลนด์นะครับแล้วก็ให้สังเกตตรงบริเวณนี้ด้วยนี่ เขาจะมีเห็นไหมขีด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 รอบขอบเหรียญนะครับอย่างที่ผมแจ้งเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับแล้วตรงนี้เขาจะเว้า ตรงนี้บริเวณนี้เขาจะเว้า นี่นะครับอาเดี๋ยววงให้ทีตรงนี้ นี่เขาจะเว้านะครับมันจะเป็นจุดต่างระดับนิดนึงเป็นซึ่งเป็นทุกเหรียญเลยนะครับด้านแล้วก็ตรงนี้ให้สังเกตจะมีเส้นคมๆ แล้วตรงนี้ก็จะเว้าลง ขอบตรงนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็แคปหน้าจอไปแล้วก็ซูมย่อขยายดูเองแล้วกันนะผมถ่ายชัดแล้วนะครับอ่ะจุดสำคัญ จุดสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับตรงเลขเจ็ดจะมีเส้นขนแมวผ่านตัวโมไปถึงตัวทานะครับอักขระยันขอมตัวพุทธตรงนี้ก็จะมีเส้นขนแมวตรงนี้นะครับเอาเอาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือตรงนี้ เห็นไหมเส้นขนแมวตรงเลขเจ็ดไปถึงตัวโมนะครับอ่าตรงนี้เป็นตัวพุทธนะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นตรงนี้เส้นขนแมวตัวพุทธนะครับตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตรงนี้ ตรงนี้มาชนตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงนี้ตัวพุทธนะครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับก็คือตัวโมไปตัวทานะครับ แล้วก็ตัวนามาชนตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะครับอ่ะตัวโมไปตัวทาเห็นไหมเส้นขนแมว นะครับ แล้วก็ตัวนาตรงนี้ นี่มีเส้นขนแมวตรงนี้โอเคนะ อ่ะ ถ้าใครไม่อ่าฟังแล้วไม่ทันก็ลองกดอ่าแคปหน้าจอไปแล้วกันนะครับลองไปซูมย่อขยายดูแล้วกันนะครับนะสุดท้ายอ่าสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ